อาจจะมาเป็นโพเอมชุดนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ จะมาเล่าให้ฟัง เรื่องของเรื่องก็คือพิมพ์ต้องไปงานช่องวันสนั่นจอค่ะ ซึ่งเป็นงานสำคัญของช่องเลย งานสำคัญขนาดนี้แม่แอมแม่หวานผู้จัดการของพิมพ์นะคะ ก็บอกว่าไม่ได้นะ เราจะต้องสวยเป็นพิเศษเพื่อเป็นเกียรติให้กับงานของช่องวัน แม่หวานก็ไม่รอช้าค่ะโทรกริ้งหาพี่ชอนโพเอมเลยพี่ชอนก็คือน่ารักมากๆ รับปากตัดชุดใหม่ให้พิมพ์เป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับงานนี้ พี่ชอนคือละเอียดมากๆเลยนะคะ ทุกคน detail มากๆเลย ในภาพนะคะ คือชุดเนี่ยหลวมไปนิดนึงพี่ชอนก็เลยเอาเอวเข้านะคะ พูดถึงโพเอมเนี่ยก็ต้องนึกถึงเรื่องเอวสับเป็นอย่างแรกเลยค่ะ ซึ่งชุดนี้นะคะเอวพิมพ์เนี่ยเข้าไปได้ถึง ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะทุกคน บอกว่าชุดนี้หนักมากเลยนะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่แปลกดูจากภาพก็คือปักเลื่อมทั้งตัวเลยนะคะ อลังการมากๆ ใช้ผ้าเยอะสุดๆไปเลยด้วย จากที่เห็นเลยนะคะ พี่ชอนก็คือ detail มากๆเลย ดูตั้งแต่การจัดผ้านะคะ ว่ามันเข้ากับส่วนสูงของพิมพ์หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีการเก็บกระโปรงให้มันสั้นลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพิมพ์ไม่ได้เป็นคนที่สูงมากเนาะแนะนำแม้กระทั่งท่า pose เลยนะคะ ว่า pose ประมาณไหนจะดูขายาวจะดูหุ่นดีนะคะ เอาจริงๆนะทุกคนสำหรับในภาพนะ พิมพ์ก็มองว่าชุดนี้มันสวยมากๆแล้วนะ แต่พี่ชอนบอกว่ามันสามารถสวยกว่านี้ได้อีก และเขาอยากที่จะทำให้ชุดนี้มันเข้ากับพิมพ์มากที่สุดมากกว่านี้ ด้วยความละเอียดของพี่ชอนเนี่ยเขาก็สังเกตว่าเออแขนพิมพ์เนี่ยมันเล็กไปนะ มันควรที่จะใหญ่กว่านี้นิดนึง เพื่อที่มันจะได้ดูมีน้ำมีนวลพี่ชอนก็เลยดีไซน์เพิ่มเติมตรงช่วงแขนนะคะ ให้ไม่มีผ้าพันอยู่แบบนี้ เพื่อให้แขนพิมพ์เนี่ยดูไม่เล็กจนเกินไป แล้วมันดูพอดีขึ้นมาจริงๆค่ะทุกคน หลังจากนั้นพี่ชอนก็ได้ให้ทีมนะคะ แก้ชุดตามที่คอมเมนต์ไปเลยค่ะ ซึ่งพิมพ์ต้องกลับมา fitting ใหม่อีกรอบก่อนวันงานจริงนะคะ อันนี้เป็นวันที่มา fitting อีกครั้งหนึ่งนะคะบอกเลยว่าชุดนี้ใส่เองไม่ได้นะคะ ต้องใช้พนักงานใส่ถึง สอง คนเลยเพราะมันใส่ยากมากจริงๆ เฮ้ยทุกคนรู้สึกเหมือนเราไหมว่าพอแก้มาเนี่ยมันสวยขึ้นกว่าคราวก่อนมากๆเลยจริง ๆ แล้วเรารู้สึกว่าแบบเนี้ยมันเข้ากับตัวเรามากกว่าด้วย ยอมรับเลยว่าพี่ชอนเก่งมากจริง ๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เสกชุดสวยๆให้พิมพ์ใส่ไปงาน วันงานเนี่ยพอมีชุดสวยๆมันก็สร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้นได้จริง ๆ นะ แล้วทุกคนชอบไหมชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ดูจนจบคลิปเลยมันยาวจริง ๆ นั่นแหละ